สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะคะ อยากจะฝากไว้ด้วยนะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สมัยด้วยค่ะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆเลยนะและคิวนี้นะคะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมจนถึงวันที่ 15 เมษายนโดยประมาณนั่นเองค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวมีนนะคะ มีดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวและอย่างที่ทราบกันดีนะคะ ดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรยกย้าย มาอยู่ในราศีมังกรก็คือมาอยู่ในเรือนของดาวพระเสาร์ตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 แล้วนะนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนลาภะนั่นเองค่ะ และพอวันที่ 5 ธันวาคม ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณ ก็ได้โคจรกลับมายังบ้านเรือนของตัวเอง มาอยู่ในเรือนลาภะเป็นเกษตราธิบดีอยู่ยาวแบบนี้ถึง 2 ปีกว่าเลยค่ะ โอ้โห ชาวลัคนาราศีมีนคะ เรียกได้ว่าในช่วงนี้ โชคลาภหรือการที่คุณจะหยิบจะจับจะทำอะไร มันก็ราบรื่นมันก็ง่ายไปซะหมดค่ะ คือมันจะไม่ได้ยาก มันจะไม่ติดติดขัดขัดเหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้วนะ การที่คุณจะทำอะไรมันจะราบรื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตรงนี้จะต้องบอกเลยนะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณ และเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณ ได้ทำการโคจรยกย้ายวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 มีการโคจรเดินหน้าเป็นปกติแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ดาวพระพุธเดินผิดเพี้ยนไปนะ พอวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ดาวพระพุธโคจรเดินหน้าเป็นปกติค่ะ นั่นหมายความว่าอะไร ความเป็นพันธุของคุณที่ได้โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ความเป็นปัตตนิคู่รักคู่ค้าคู่สัญญาต่างๆโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะมันก็จะมีโอกาสดีมากยิ่งขึ้นค่ะพันธุเข้าลาภะปัตตนิเข้าลาภะไม่ดีได้ยังไงคะชาวมีนคะในช่วงห้วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่ยังไม่มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองหรือยังไม่มีคู่รักยังไม่มีคนรักคือคนโสดนั่นแหละคุณจะมีความรู้สึกนึกคิดอยากได้อยากมีความรักอยากมีคนรักอยากมีแฟนหรือใครที่ยังไม่มีทรัพย์สินคุณจะมีความรู้สึกนึกคิดอยากซื้อรถจังเลยอยากได้บ้านอยากมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมากยิ่งขึ้นประมาณนี้ค่ะนี่คือช่วงเวลานี้ของชาวลัคนาราศีมีนเลยนะเพราะการที่ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในตำแหน่งนี้มาเจอกันกับดาวพระพฤหัสค่ะดาวพระพุธและดาวพระพฤหัสเป็นดาวแห่งความคิดค่ะเป็นดาวของการริเริ่มเป็นดาวของความอ่านเป็นดาวของการเรียนรู้เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนในช่วงห้วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่คุณใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองให้ได้มาซึ่งสิ่งที่คุณต้องการนี่คือการใช้ความสามารถล้วนๆเลยนะใช้ความคิดความอ่านใช้ความรู้ของตัวเองเลยนะเพราะว่าดาวพระพุธและดาวพระพฤหัสเป็นดาวแห่งความคิดเป็นดาวของสติปัญญานั่นเองค่ะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวใครที่มีกิจการมีหน้าร้านเป็นของตัวเองในช่วงนี้คุณก็จะมีความสามารถในการเจรจาในการค้าการขายมีความคิดในการออกโปรเจกต์ใหม่ๆออก product ใหม่ๆมาขายมีการจัดการบริหารที่ดีมากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะและมาอยู่ด้วยกันในเรือนลาภะแบบนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะเป็นผลดีอย่างแน่นอนและสำหรับใครที่ยังเป็นคนโสดชาวลัคนาราศีมีนคุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีคนมานิยมชมชอบคุณถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องความรักเพียงอย่างเดียวก็อาจจะหมายถึงคู่หุ้นส่วนคู่ partner คู่ค้าคู่สัญญาต่างๆก็จะเห็นดีเห็นงามกับคุณคุณมีความคิดอะไรเขาก็เห็นคล้องพ้องตามกับคุณสอดคล้องไปตามความคิดของคุณนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเนื้อหอมเลยนะชาวลัคนาราศีมีนรวมทั้งทรัพย์สินทรัพย์สมบัติบ้านรถที่ดินใครที่ยังไม่มีมีความอยากได้อยากมีมากยิ่งขึ้นค่ะพันธุหมายถึงบ้านรถที่ดินหมายถึงอสังหาริมทรัพย์หมายถึงความมั่นคงในชีวิตหมายถึงการแต่งงานหมายถึงคู่รักหมายถึงการสร้างครอบครัวด้วยได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างชัดเจนเลยใครที่เป็นคนโสดนะคะก็อยากได้มีแฟนในช่วงนี้อยากมีความรักในช่วงนี้ใครที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความมั่นคงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นเองนั่นเองนะคะต้องเรียกได้ว่าแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีมีนใครที่มีรถคันเก่าอยากจะไปเปลี่ยนเป็นคันใหม่ใครที่มีบ้านอยู่แล้วหลังนึงอยากจะได้หลังที่2เพิ่มคือคุณจะมีความรู้สึกนึกคิดเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างครอบครัวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะอย่างที่บอกไปนะเกณฑ์ที่ดีหลายๆอย่างมันก็ส่งเสริมสนับสนุนให้คุณมีความคิดเหล่านี้นะ อีกดาวหนึ่งที่ถือว่าเป็นดาวสำคัญของชาวลัคนาราศีมีนนั่นก็คือดาวพระอังคารค่ะดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมีนและเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณด้วยโคจรเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม 2563 นะคะเรียกได้ว่าพอเริ่มปีใหม่มาเนี่ยก็มีความเข้มแข็งทางเรื่องของการเงินการทองมากยิ่งขึ้นมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นเลยนะชาวลัคนาราศีมีนและในปี 2564 นี้ทั้งปีเลยนะคะดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณโคจรได้จังหวะจะโคนโคจรเป็นปกติตลอดทั้งปีไม่มีจังหวะผิดเพี้ยนเลยค่ะนั่นหมายความว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีมีนมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นมากเลยนะเพราะว่าดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและคำว่าสุภะเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยนะคะและคำว่าสุภะหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าชีวิตลงตัวมากยิ่งขึ้นหมายถึงทางไกลนะชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ทำงานเกี่ยวกับ การค้าขายออนไลน์ต่างๆแพลตฟอร์มต่างๆนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้ติดต่อประสานงานกับทางไกลไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อทำมาซื้อขายกันนะคะเรียกได้ว่าทำให้การเงินของชาวลัคนาราศีมีนขยับดีขึ้นรวมถึงใครที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางก็จะส่งผลดีในเรื่องของการเงินการทองให้คุณเช่นเดียวกันค่ะคือในเดือนกุมภาพันธ์นี้สมัยไม่ห่วงเลยในเรื่องของการเงินนะคะค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงค่อนข้างที่จะมีเงินเก็บมีรายจ่ายไหมมีค่ะแน่นอนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วรายจ่ายมีแต่ว่ารายรับที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้มานั้นมันเพียงพอต่อรายจ่ายที่คุณมีนั่นเองค่ะ เพียงแต่เรื่องการเงินเนี่ยจะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้เงินนิดนึงนะเพราะว่าการยกย้ายของดาวพระอังคารในครั้งนี้นะคะได้ยกย้ายมาเจอกับดาวพระราหูดาวพระอังคารเป็นดาวธาตุลมดาวพระราหูเองก็เป็นดาวธาตุลมคือดาวธาตุลมสองดวงมาเจอกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะหมุนเร็วลมมันก็จะหมุนเร็วมากขึ้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยมันก็มีการจับจ่ายใช้สอยอะไรที่มันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมีนควบคุมการเงินให้ดีระวังรายจ่ายให้ดีมีเกณฑ์เสียเงินง่ายนั่นเองค่ะบางครั้งเนี่ยคุณไปเดินห้างคุณไปเที่ยวตลาดหรือว่าคุณไปที่ไหนมาไหนก็ตามเจอของลดราคาเจอของเซลล์โอ้โหเรียกได้ว่าวิ่งเข้าใส่เลยค่ะจ่ายเร็วมากเข้าไปซื้อเร็วมากเห็นป้ายเซลล์ไม่ได้ช็อปทันทีประมาณนี้นะคือการตัดสินใจของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยค่อนข้างที่จะปุบปับค่อนข้างที่จะเป็นคนตัดสินใจเร็วอยู่แล้วนะคะก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเสียเงินทันทีหรือบางครั้ง อาจจะมาจากเพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือคนรู้จักที่เขาเดือดเนื้อร้อนใจมาขอหยิบยืมเงินคุณแล้วคุณก็ยังไม่ทันคิดไม่ทันไตร่ตรองด้วยความสงสารเพราะว่าชาวลัคนาราศีมีนก็เป็นคนเห็นอกเห็นใจคนง่ายอยู่แล้วและมีความขี้สงสารอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะพอเขามาขอความช่วยเหลือหน่อยก็ให้ไปแบบรวดเร็วโดยที่ไม่ได้ดูเครดิตเขาเลยว่าเป็นอย่างไรเขาจะนัดวันไหนยังไม่ได้ถามด้วยซ้ำในบางทีนะคะตรงนี้จะต้องบอกเลยว่าการตัดสินใจของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ค่อนข้างเร็วเพราะดาวธาตุลมมาเจอกับดาวธาตุลมลมมันค่อนข้างหมุนเร็วการจะหยิบจะจับจะทำอะไรรวมถึงการจะจ่ายเงินจ่ายทองของคุณทุกอย่างมันค่อนข้างเร็วอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะให้ระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะไม่ได้หมายถึงการใช้เงินเพียงอย่างเดียวแต่ยังหมายถึงการตัดสินใจในเรื่องต่างๆด้วยอยากจะให้มีความรอบคอบสักนิดหนึ่งคิดก่อนที่จะตัดสินใจคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนพูดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีผลกระทบตามมานั่นเองนะคะอยากจะเตือนเท่านี้นะชาวลัคนาราศีมีนอีกดาวหนึ่งนะคะที่สมัยจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะดาวพระอาทิตย์นะคะวันที่13กุมภาพันธ์ 2564 จะทำการโคจรโยกย้ายเข้ามายังราศีกุมมาอยู่ในเรือนวินาศนั่นเองค่ะตรงนี้นะคะดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริจะโคจรเข้ามายังเรือนวินาศเพราะฉะนั้นสมัยมองว่าเป็นผลดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะอริหมายถึงอุปสรรคหมายถึงปัญหาหมายถึงคู่แข่งหมายถึงคู่ศัตรูได้มาอยู่ในเรือนวินาศหมายความว่าสิ่งเหล่านี้มันจะลดน้อยถอยลงไปสมัยอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมีนหมั่นทำบุญทำทานเลยนะจากที่ลดน้อยถอยลงไปก็พยายามหมั่นทำบุญทำทานเพื่อที่จะให้มันหายไปเลยนะไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคไม่มีคู่แข่งไม่มีคู่ศัตรูไปเลยจะเยี่ยมมากๆเลยนะคะแค่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนวินาศนี่ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะสำหรับชาวมีนปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คอยมาขัดขวางคุณมันก็จะหมดไปการจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะคู่แข่งคู่ศัตรูอะไรที่เคยคิดไม่ดีกับคุณก็จะแพ้ภัยตัวเองไปนั่นเองมีเกณฑ์เป็นไปได้เลยนะคะนอกจากนั้นนะคะวันที่23นะคะ23 กุมภาพันธ์ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีมีนก็จะได้โคจรเข้าเรือนวินาศเช่นเดียวกันค่ะหมายความว่าอะไรสหัชชะหมายถึงบริบทคนรอบข้างตัวคุณหมายถึงเพื่อนฝูงหมายถึงญาติสนิทมิตรสหายหมายถึงคนที่คุณรู้จักสหัชชะเข้าวินาศหมายความว่าคนรอบข้างอาจจะนำปัญหาหรือนำความเดือดร้อนมาให้ถ้าเชื่อมโยงกัน กับเรื่องของดาวพระอังคารก่อนหน้านี้ที่ได้โคจรมาเจอกับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวธาตุลมอาจจะมีการหยิบยืมโดยที่คุณไม่ได้ถามไถ่ตรงนี้มันประกอบกันเลยนะกับการที่ดาวพระศุกร์โคจรมาในเรือนวินาศให้ระมัดระวังคนรอบข้างให้ดีบางทีเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณ คุณยังไม่ทันได้ถามไถ่เลยคุณยื่นเงินให้แล้วอ่ะมันเหมือนกับง่ายเหลือเกินมันเหมือนกับรวดเร็วเหลือเกินในเรื่องของการเสียเงินเสียทองประมาณนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะอย่างที่บอกไปนะอาจจะเป็นเรื่องของการหยิบยืมเงินหรืออาจจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดก็ได้นะคะตรงนี้เป็นไปได้คุณคิดเอาเองคุณตัดสินใจอะไรเร็วเกินไปเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดของคนรอบข้างที่คุณไปเข้าใจเขาผิดหรือเขาอาจจะเข้าใจตัวคุณผิดนะคะสื่อสารกันไปสื่อสารกันมามันส่งข่าวแบบไม่ตรงกันสื่อสารกันแบบไม่เข้าใจทำให้เข้าใจผิดกันได้ก็เป็นไปได้นะถึงบอกว่าอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเงินมันอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาอื่นๆการตัดสินใจอย่างอื่นหรือความเข้าใจผิดที่มีต่อคนรอบข้างเป็นไปได้ตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะต่อมาเรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนขอเสริมสักนิดนึงนะสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะชาวมีนสมัยเข้าใจว่าชาวลัคนาราศีมีนและลัคนาราศีอื่นๆทุกท่านจะมองเรื่องงานและเรื่องเงินเป็นหลักจนบางทีลืมให้เวลากับสุขภาพคุณจะทำงานคุณจะหาเงินไปเพื่ออะไรถ้าอายุคุณไม่ยืนยาวถูกไหมคะเพราะฉะนั้นต้อง balance ชีวิตตัวเองสมัยพยายามย้ำนะคะต้อง balance ชีวิตตัวเอง 1. balance ชีวิตตัวเองในการทำงาน 2. balance ชีวิตตัวเองในการหาเงิน 3. balance ชีวิตตัวเองให้กับครอบครัวและคนรัก 4. balance ชีวิตตัวเองให้กับสุขภาพค่ะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆถ้าคุณมีเงินมีความรักมีงานที่ดีแล้วแต่คุณมีร่างกายที่ไม่แข็งแรงต้องไปนอนอยู่โรงพยาบาลหาเงินได้ให้แต่หมอหาเงินได้จ่ายแต่โรงพยาบาลมันก็ไม่มีความสุขถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องใส่ใจและให้ความสำคัญนะคะและในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าชาวลัคนาราศีมีนไม่มีความน่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเพราะว่าดาวเจ้าเนื้อเจ้าตัวของคุณอยู่ในเรือนลาภะดาวพระพฤหัสเข้าเรือนลาภะหมายความว่าคุณมีความสุขคุณมีความ happy คุณมีความสบายอกสบายใจไม่ได้มีความทุกข์ไม่ได้ปวดเนื้อปวดกายไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเองส่วนดาวเจ้าเรือนมรณะก็โคจรเข้าเรือนวินาศอีกนะคะอย่างที่บอกไปดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะและดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรเข้าเรือนวินาศก็เป็นเขาเรียกว่าก็สบายใจค่ะเรื่องของสุขภาพถ้าใครเจ็บไข้ได้ป่วยจะมีเกณฑ์ได้เจอหมอดีหมอเก่งมีเกณฑ์รักษาหายไวมีเกณฑ์ที่จะได้รับกำลังใจจากคนรอบข้างและทำให้คุณมีอาการดีขึ้นมีเกณฑ์ที่จะได้หยูกยาดีส่วนใครที่สุขภาพร่างกายอยู่แล้วก็หมดไปค่ะความเครียดไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลนะคะพยายามออกกำลังกายพยายามกินอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนให้เพียงพอนะอยากจะย้ำกับทุกๆลัคนาราศีแบบนี้เลยค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณชะล่าใจนะการที่ดาวพระพฤหัสโคจรเข้าเรือนลาภะไม่อยากจะให้ชะล่าใจอย่างที่สมัยบอกไปอยากจะให้แบ่งเวลา ในการดูแลสุขภาพด้วยนั่นเองนะคะ พยายามทำให้เป็นนิสัย มันจะได้ติดเป็นวินัยต่อไปนั่นเองค่ะ ขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิตเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยกันทั่วหน้าและเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะหมั่นทำบุญทำทานและหมั่นสวดมนต์ก่อนนอนนะ สิ่งดีๆจะได้คุ้มครองคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ